สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับไฟฉายคาดหัวนะครับนะเป็นค่ายที่ผมไม่เคยรีวิวมาก่อนเลยนะครับนะ SUNREI นะครับนะรุ่น MUYE650 เนี่ยนะครับนะก็ตัวนี้ความสว่างสูงสุด 650 ลูเมนส์นะครับตัวนี้นะครับทุกท่านก็เป็นไฟฉายคาดหัวนะครับที่นะครับน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่า body นะครับนะ body จะเป็นไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับนะ body จะเป็นโพลีเอสเตอร์ไฟเบอร์นะครับนะตัวนี้เนี่ยทาง Flashlight Go ส่งมาให้ผมรีวิวนะครับนะก็ผมเห็นราคาคร่าวๆนะก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับนะ1,300ได้มั้ง1,300กว่าบาทนะครับน่าสนใจมากนะครับตัวนี้แบตเตอรี่ข้างในจะใช้แบต3 18650ครับความจุ 3,400 มิลลิแอมนะครับเป็นแบตที่มีช่องชาร์จ USB-C นะครับ เปิดโหมดต่ำสุดเนี่ยก็จะได้ 145 ชั่วโมงนะครับการกันน้ำ IPX5 นะครับน้ำหนัก 116 กรัมนะครับนะนี่ก็คือข้อมูลบนกล่องหลอด LED นะครับทุกท่านให้หลอด Cree มาแต่ไม่บอกว่าเป็นหลอดอะไรนะครับนะแต่เดาว่าอาจจะเป็นพวกแนวพวก XPG อะไรพวกนี้ดูจากตรงนี้แล้วนะครับนะสปอตไลท์คือหลอดนี้ครับนะแสงสวยนะครับนะพุ่งแล้วก็ได้กว้างด้วยนะครับก็ตัวนี้นะครับแสง 4000K นะครับ แล้วก็ตัวนี้แสง floodlight นะครับแสง 5700K นะครับ แล้วก็มีแสงแดงเขียวน้ำเงินนะครับแดงกระพริบแล้วก็ตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับใช้มือโบกเนี่ยนะครับเป็นการโบกแบบเปิดปิดไฟด้วยนะครับนะอันนี้คือชอบมากเลยนะครับนะ น่าสนใจมากๆนะครับตรงนี้คือครีบนะครับระบายความร้อนนะครับเนื่องจากว่า body เขาเป็นโพลีเอสเตอร์ไฟเบอร์นะครับมันก็จะระบายความร้อนได้ไม่สู้อลูมิเนียมนะครับเขาก็จะมีครีบระบายความร้อนตรงนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ให้ดูนะครับนะ เนี่ยครับนี่คือฝานะครับจริงๆแล้วตัวนี้มันคล้ายๆกับ Next Torch อะไรสักอย่างเนี่ยครับที่เป็นไฟฉายคาดหัวแบบ Tactical นะครับนะเนี่ยครับแบตเตอรี่นะครับนะ 3,400 มิลลิแอมนะครับ ช่องชาร์จ USB-C นะครับตัวนี้คือฝานะครับโอเค เราก็ขันฝาเข้าไปนะครับ ปิดให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับปุ๊บเสร็จแล้วนะครับนะประมาณนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูข้อมูลความสว่างกันหน่อยครับทุกท่านนะตัวนี้สว่างเท่าไหร่นะครับนะ ก็ โดยรวมผมชอบนะผมชอบ มันแปลกดีนะครับ อ่ะนะครับในโหมดนะครับแสงนะครับแสงสปอตไลท์นะครับนะความสว่างเนี่ยเริ่มตั้งแต่ 20 ถึง 300 นะครับเริ่มจากซ้ายสุดก่อนนะครับนะก็ตรงนี้นะครับทำไมเขาเขียนแบบนี้เพราะว่าการปรับแสงจะเป็นแบบหรี่นะครับ speed ความเร็วในการหรี่ดีมากครับไม่เร็วเกินไปนะครับนี่ชอบเลยนะครับนะ ก็ 20 ลูเมนเนี่ยก็เปิดได้ประมาณ 95 ชั่วโมงนะครับนะ300เนี่ยก็เปิดได้ประมาณสัก14 ชั่วโมงนะครับจริงๆมีการ drop นะครับ drop มาสักแรงกว่ากลางกลางหน่อยนะครับเปิดมาปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่มีความจำเขาจะสตาร์ทที่กลางๆนะครับนะ แสง floodlight นะครับก็สว่างสูงสุด 200 ลูเมนเริ่มตั้งแต่ 10 นะครับนะ200 ลูเมนนี่ก็ประมาณ 18 ชั่วโมงนะครับนะก็มี drop เหมือนกันนะครับนะ drop แต่ก็ยังสว่างเดินได้นะครับนะสบาย ต่ำสุดนี่ 10 ลูเมนนะครับก็เปิดได้ 145 ชั่วโมงนะครับนะ Extremely bright ก็คือ spot กับ flood รวมกันนะครับสว่างสูงสุด 650 ลูเมนนะครับก็ตัวนี้จริงๆก็แรงสุดมันเนี่ยมันอยู่ได้ประมาณ 1 นาทีนะครับแล้วก็จะ drop ลงมาสักแรงกว่ากลางๆอยู่นะครับ เปิดได้ 7 ชั่วโมงนะครับนะถ้าต่ำสุดของมัน 30 ลูเมนเปิดได้ 63 ชั่วโมงนะครับ สีแดงนะครับ 8 ลูเมน 33 ชั่วโมง สีน้ำเงิน 4 ลูเมน 36 ชั่วโมง แล้วก็สีเขียวนะครับนะ27 ลูเมนนะครับเปิดได้ 29 ชั่วโมงนะครับนะโอเคนะครับเห็นไหมครับหลอดไฟก็เป็น 4,000K กับ 5,700K นะครับนะสปอตไลท์ 4,000K floodlight 5,700K นะครับนะน่าสนใจมากตัวนี้นะครับ นะครับโอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูการ ใช้งานครับตัวนี้อ๋อมี runtime graph ด้วยครับโทษทีนะครับนี่คือ runtime นะครับนะก็เห็นไหมครับตามสไตล์คาดหัวแบบ trail ก็คือมันก็จะ ค่อยๆ drop แสงลงมานะครับเรื่อยๆนะครับนะเพื่อประหยัดแบตนะครับนะ ถ้าแบตเริ่มอ่อนก็ความสว่างก็เริ่มลดลงเรื่อยๆแหละนะครับนะถ้าดูสไตล์นี้นะครับนะโอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันครับทุกท่านว่าตัวนี้เขาใช้งานยังไงนะครับนะโอเคขอเก็บกล่องก่อนนะครับนะ ก็ไม่ได้ใช้งานยากนะครับนะ ดูจากสวิตช์ตรงนี้นะครับมี2สวิตช์นะครับตรงนี้เปิดปิดตรงนี้แสงแดงนะครับนะผมเริ่มที่สวิตช์นี้ก่อนนะครับนะ ปุ๊บกด1ครั้งเปิดนะครับนะมันจะเปิดนะครับแสงโฟกัสนะครับจริงๆแล้วมันมีความจำนะครับมันจำโหมดแสงว่าใช้แสงอะไรล่าสุดแต่คิดว่าจะต้องเปิดนานถึงกี่นาทีไม่แน่ใจนะครับนะเหมือนหาในคู่มือไม่เห็นนะครับนะ ก็พอเปิดปุ๊บนะครับกดแช่ค้างไว้ก็จะหรี่ขึ้นหรี่ลงนะครับขึ้นสุดลงสุดจะมีกระพริบเตือนนะครับนะประมาณนั้นนะครับ ความเร็วในการหรี่ดีมากนะครับทีนี้นะครับผมหรี่มาสูงสุดนะครับทุกท่านเวลาเขา drop เนี่ยเขาจะ drop มาสักไม่แน่ใจประมาณสักขนาดนี้ได้มั้งนะครับนะคาดเดานะครับนะแต่ทีนี้พอมัน drop แล้วนะครับเราจะหรี่ขึ้นไปสูงสุดแบบเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้นะครับนะ อันนี้ไม่แน่ใจอาจจะเป็นเพราะว่ามันป้องกันความร้อนหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้นะครับมันจะหรี่ได้สูงสุดเนี่ยก็อยู่ที่ระดับที่ drop แล้วนะครับทำนองนั้นนะครับนะแต่ก็ยังสว่างแบบเดินป่าได้นะครับตรงนี้ผมว่าถ้าจะปรับปรุงก็คือก็น่าจะให้มัน เร่งแสงขึ้นไปเท่ากับแสงแรงสุดแบบนี้ได้นะครับนะประมาณนั้นนะครับ คือถ้ามัน drop ปุ๊บนะครับมันเหมือนจะจำแสงที่ drop ไว้แล้วก็จะหรี่ขึ้นหรี่ลงเนี่ยขึ้นไปได้แค่ระดับที่มัน drop นะครับนะ ต่อไปนะครับคลิกต่อไปปิดนะครับเห็นไหมครับจริงๆแล้วถ้าเรากดภายในไม่แน่ใจกี่นาทีนะครับมันก็ยังเปลี่ยนแสงได้อยู่ เริ่มแสงนี้ปุ๊บนะครับมาแสง flood นะครับแสง flood ก็ไงครับ ปุ๊บนะครับเหมือนกันครับนะหรี่ขึ้นหรี่ลงได้นะครับตัวนี้ 5,700K ค่อนข้างขาวนะครับนะ โอเคนะครับสไตล์เดียวกันครับก็คือถ้ามัน drop แล้วมันก็จะหรี่ขึ้นได้สูงสุดเท่ากับระดับที่ drop แล้วนะครับ แต่ถ้าเราปิดแล้วเปิดใหม่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะก็โอเคดีนะครับนะ ไปแสงต่อไปนะครับนะ ปุ๊บนี่เห็นไหมครับมันเปิดได้อยู่เพราะว่าน่าจะยังไม่ถึงเวลามันก็เลยไปโหมดต่อไปได้นะครับอันนี้เป็น spot กับ flood นะครับเขาจะเริ่มต้นด้วยนะครับแรงสุดเลยนะครับเวลาเข้าโหมดนี้นะครับนะ อันนี้ผมหรี่ขึ้นมาสุดแล้วนะครับคราวนี้จะหรี่ลงนะครับ ลงก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับลงนี่ก็ไม่ได้แบบความสว่างน้อยนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะ โอเคเลยนะครับตัวนี้ก็จากดูแสงที่ drop แล้วเนี่ยสบายครับเดินป่าวิ่ง trail สบายนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นโหมดสว่างสุดถ้าผมจะวิ่ง trail ผมจะใช้โหมดนี้นะครับนะทำนองนั้น ในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับปุ่มนี้ครับทุกท่านปุ่มนี้นะครับถ้าจากสถานะเปิดเรากดปุ่มนี้ปุ๊บนะครับ มันจะมีไฟน้ำเงินขึ้นมาเห็นไหมครับตอนนี้เซ็นเซอร์ทำงานแล้วนะครับโบกปุ๊บนะครับดับโบกปุ๊บติดเห็นไหมครับนี่คือชอบเลยนะครับนะนี่นะครับ นะประมาณนั้นนะครับปึ๊บปึ๊บปรับแสงได้นะครับ ปรับแสงได้ แล้วเซ็นเซอร์ก็ยังจะโอเคอยู่ยังทำงานอยู่นะครับปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยนะครับนะปิดเซ็นเซอร์ก็กดปุ่มนี้ครับ ปึ๊บปิดแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับเรียบร้อยนะครับทำนองนั้นครับนะ มาดูปุ่มนี้ครับจากสถานะปิดนะครับกด1ครั้งปุ๊บแสงแดง ครั้งที่2แสงน้ำเงินนะครับ กดครั้งที่3เป็นแสงเขียวครับกดครั้งที่4เป็นแดงกระพริบนะครับนะดีมากนะครับมีไฟครบทุกแบบเลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับนะ โดยรวมก็เป็นไฟฉายที่นะครับน่าสนใจมากแล้วก็ผมชอบนะเพราะว่าเขา น้อยน้อยมากในตลาดที่จะเห็นคาดหัวทำแสง 4,000K มานะครับแล้วก็ body ที่เป็นแบบ โพลีเอสเตอร์ไฟเบอร์เนี่ยนะครับหายากนะครับนะน่าสนใจมากๆครับนะส่วนตัวชอบเลยครับสายก็คุณภาพดีนะครับสายคุณภาพดีมากนะครับนะ โอเคนะครับทุกท่านโดยรวมก็แนะนำนะครับตัวนี้ถ้าจะปรับปรุงอะไรอัปเกรดแบตเตอรี่ เพิ่มการกันน้ำจาก IPX5 ให้สูงกว่านี้นะครับนะแล้วก็ ในส่วนของระบบ UI เนี่ยนะครับนะแก้ไขนิดนึงอย่างเช่นอย่างที่บอกไปเวลามันหรี่มาแล้วเนี่ย เวลามันแสง drop แล้วเนี่ยมันจะจำระดับแสงที่ drop นะครับนะ มันจะจำแสงระดับที่ drop เป็นระดับสูงสุดนะครับถ้าแก้ให้มันใช้งานแบบโอเคหรี่กลับขึ้นไปแรงสุดได้เนี่ยก็เจ๋งเลยนะครับนะแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหานะครับนะมันแสงสว่างมากพอในการใช้งานคือผมไม่ได้มีปัญหากับการที่มัน drop ลงมาแล้วนะครับนะ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูแสงกันครับทุกท่านโอเคครับ สวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับนะครับไฟฉายคาดหัวนะครับ SUNREI นะครับนะ น่าจะรุ่นอะไรนะ มายูอะไร650เนี่ยนะครับ <laughs> ชื่อมันจำยากนะครับขออภัยนะครับก็ จุดเด่นก็คือมีแสงหลายแบบนะครับนะมีแสงหลักๆที่ใช้ในการ เดินป่าวิ่งเทรลเนี่ย3แบบนะครับอันนี้คือแสง spot นะครับมีแสง spot มีแสง flood แล้วก็ spot กับ flood รวมกันแล้วก็แสง RGB นะครับนะ โบกเปิดปิดด้วยระบบเซ็นเซอร์นะครับได้นะครับนะ อันนี้ นะครับเขาจะ มีระบบความจำนะครับแต่ก็เป็นความจำแปลกๆก็คือว่า มันจะจำโหมดแสงที่เราเปิดนะครับล่าสุดแต่ไม่จำระดับแสงนะจะจำโหมดแสงที่เราเปิดล่าสุด อันนี้ก็ ตอนนี้ผมเปิด โหมดแสงแรกเลยนะครับก็คือแสงสปอตไลท์นะครับสปอตไลท์เขาเนี่ยมีความเด็ดก็คือมันแสง 4,000K นะครับทุกท่าน นะแล้วเวลาเปิดมาปุ๊บก็จะประมาณระดับกลางๆนะครับนะระดับกลางๆก็สว่างมากพอสำหรับการเดินป่าเลยครับนะ ระบบการใช้งานก็จะเป็นหรี่แสงนะครับเดี๋ยวกดแชร์ให้ดูนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับอันนี้สว่างสุดนะครับนะ สว่างสุดของเขาเนี่ยนะครับน่าจะอยู่ได้สักประมาณนัก นาทีหนึ่งได้ครับแล้วมันก็จะ drop ลงมาเดี๋ยวเราดูด้วยกันเลยนะครับมัน drop ลงมาขนาดไหนนะครับนะแต่บอกได้เลยว่าก็ยังสว่างมากพอครับนะในการเดินป่าวิ่งเทรลนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยจริงๆเริ่ม drop แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ วัสดุมันเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับไฟเบอร์มันก็เลย การระบายความร้อนอะไรพวกนี้อาจจะไม่สู้นะครับตัวอลูมิเนียมนะครับแต่ว่า ความเบานะครับความเบาจะโอเคเลยนะครับ นี่ครับมัน drop แล้วนะครับทุกท่านประมาณนี้ นะครับนะ drop ค่อนข้างไวนะครับนะ drop ค่อนข้างไว นะแต่ว่า เราก็เร่งขึ้นไปใหม่ได้นะครับแต่ว่าจากที่สังเกตนะครับจากที่สังเกต ถ้าเกิดว่าแสงมัน drop แล้วนะครับแสงมัน drop แล้ว นะเวลาที่เรากดปุ่มแช่ค้างไว้เพื่อเร่งขึ้นไป มันจะเร่งขึ้นไปได้สูงสุดแค่ระดับที่มัน drop นะครับมันเหมือนมันจำแสงตรงที่ drop ไว้ นะครับ แล้วเราจะเร่งขึ้นไปจนสุดแบบเหมือนตอนเปิดใหม่ๆไม่ได้นะครับนะยกเว้นว่าปิดแล้วเปิดใหม่ประมาณนั้นนะครับนะ เนี่ยดูระดับนี้นะครับนะเราเห็นต้นไม้อยู่ข้างหน้าประมาณนั้นนะครับนะ ถ้าผมกดแช่นะครับค้างไว้ มันหรี่ลงนะครับนะ โอเคลงจนต่ำสุดเลยนะครับ คราวนี้ ผมจะหรี่ขึ้นไปอีกนะครับนะ ทุกท่านจะสังเกตเห็นว่า เห็นไหมครับ มันไม่สว่างเท่าตอนแรกนะครับนะมันไม่สว่างเท่าตอนแรก นี่ครับสุดของมันแล้ว นะครับ ก็เดาว่าก็คือเรื่องของการป้องกันความร้อนนะครับแต่ถามว่าระดับนี้ที่มัน drop ลงมาเนี่ยวิ่ง trail เดินป่าได้ไหม ผมโอเคนะผมโอเคกับมันเลยเพราะว่าผมเดินแสงขนาดนี้ได้นะครับ สบายลักษณะแสงนะครับก็พุ่งได้ไกลครับ20 เมตรขึ้นอยู่แล้วก็มี spill คุม ตรงเท้านะครับนะเนี่ยครับ spill มันคุมตรงเท้านะครับเราก็เดินป่าได้สบายนะครับนะ ถ้าจะปรับปรุงจุดนี้ก็คือว่าควรจะเร่งแสงขึ้นไปได้ ให้แรงสุดนะครับนะจะดีนะครับไม่ใช่ว่ามันจำอยู่แค่อยู่ตรงนี้นะครับนะ ตรงมันจำตัวที่แสง drop นะครับนะ แต่โอเคอยู่นะครับนะทุกท่านโอเคอยู่นะ เดี๋ยวผมปิดแล้วเปิดใหม่ให้ดูนะครับเนี่ยมันขนาดนี้นะครับนะ เดี๋ยวดูนะครับว่ามันสว่างขึ้นขนาดไหน ปึ๊บ ปึ๊บอันนี้คือเปิดมาทุกครั้งมันจะจำที่กลางๆนะครับ เราจะเร่งขึ้นไปจนสุดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้สว่างกว่าเดิมนะครับนะนี่นะครับ โอเคนะครับทุกท่าน ไปแสงต่อไปครับ ตัวนี้คือแสง floodlight นะครับ floodlight เนี่ยสตาร์ทด้วยประมาณสักกลางๆเช่นกันนะครับนะนี่ครับผมก็จะเห็นประมาณนี้เลยนะครับระยะใกล้5 เมตรถึง10 เมตรได้นะครับเดี๋ยวผมจะหรี่ขึ้นนะครับ ปึ๊บ นี่คือแรงสุดครับของ floodlight บอกได้เลยครับว่ากว้างมากนะครับกว้างมากไม่น่าเชื่อ floodlight 5,700K นะครับก็เป็นหลอด Cree นะครับ เห็นไหมครับทุกท่านกว้างจริงๆนะครับประมาณถนน โอ้ถนน4 เลนได้เลยนะไม่น่าเชื่อนะครับ ถ้าผมรีวิวอยู่ที่สนามบาสนี่ก็เต็มสนามบาสเลยแหละครับนะ ผมจะเดินมาตรงที่พอเห็นทางเนาะเห็นไหมครับ ผมมองเห็นทางข้างหน้าได้สบายผมใช้แสงนี้ เดินป่าได้นะครับเดินป่าได้ ระดับที่มัน drop ก็ยังโอเคนะครับสำหรับการเดินป่าเนี่ยกำลังค่อยๆ drop ครับตอนนี้นะครับ มันก็ค่อยๆ drop ลงนะครับ เนี่ยผมมองเห็นทัศนวิสัยเนี่ยนะครับระดับ 10-15 เมตรได้สบายนะครับนะก็พอเดินไปเรื่อยๆในป่าได้สบายนะครับนะ ถ้าเราไปเดินป่าแล้วเราไม่ใช่ผู้นำเราใช้แสงนี้ได้นะครับนะ ในการเดินตามนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ นะครับ เนี่ยเดินได้สบายนะครับ ป่าผมตอนนี้ใบไม้รกมากนะครับนะ เห็นไหมครับประมาณนี้นะครับนะตอนนี้น่าจะ drop แล้วครับ drop มาระดับของเขานะครับ เช่นกันครับก็คือพอมัน drop แล้วเนี่ยเราจะหรี่ขึ้นไปนะครับ หรี่ขึ้นลงเนี่ยนะครับก็จะขึ้นได้เต็มที่ก็คือระดับที่ drop นะครับยกเว้นว่าเปิดปิดใหม่นะครับนะทำนองนั้น โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูแสงผสมนะครับ spot กับ flood นะครับมาดูด้วยกันครับ ปิดเปิดใหม่เห็นไหมครับทุกท่านมันจำแสง flood ไว้มันมีความจำโหมดนะครับจำโหมดแสงนะครับ ปิดเปิดใหม่นะครับปุ๊บโอเคเห็นไหมครับไปแล้วนะครับตอนนี้มา โหมดผสมแล้วนะครับนะตัวนี้แรงสุดก็คือ650ลูเมนนะครับนะ เห็นทุกอย่างชัดเจนครับ สว่างมากนะครับนะสว่างมาก สุดยอดเลยนะครับ โหมดนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปที่เนินนะครับนะเราจะต้องไปดู ถ้าเกิดเราใช้จริงเดินลงเนินอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงนะครับนะ นี่ก็ มอเตอร์ไซค์ผมจอดอยู่ตรงนู้นนะครับนะ เนี่ยตอนนี้ผมกำลังจะพาเดินลงเนินแล้วนะครับ แสงสวยมากครับ หายากนะคาดหัวแสงเหลืองๆเนี่ยนะครับนะ โคตรถูกใจเลยตัวเนี้ย แต่ระบบ UI มันอาจจะงงๆนิดนึงครับเพราะว่าค่ายอื่นเขาไม่ทำกันแบบนี้ โอเคนะครับทุกท่านดูครับนี่ลงเนินเห็นไหมครับ ผมมองเห็นจุดสุดปลายทางเลยนะชัดเจนแล้วก็สปิลแสงคุมถึงเท้าสบายนะครับทัศนวิสัยดีขอไม่ตัดนะครับ นะ รับประกันเลยครับว่าลงเนินสบายนะครับเพราะว่ามัน แสงมันทำให้เรารู้สึกแบบนะง่ายและปลอดภัยนะครับนะวุ้นเนินโคตรลื่นนะครับ กำลังเดินลงนะครับตอนนี้ รองเท้ายังจะเอาไม่อยู่เลยครับเพราะว่า มันมีทั้งฝุ่นแป้งแล้วก็ใบไม้แห้งนะครับนะ เนี่ยตัวนี้นะครับเขา drop ลงมาเนี่ยแต่ยังสว่างมากนะครับนะ สว่างมากแบบว่า สบายอ่ะนะครับวิ่งเทรลได้เลยนะครับ ผมว่าเขาออกแบบมาดีอยู่นะ ปึ๊บ เนี่ยเดินลงมาแล้วครับแสงเราก็ drop ลงมาแล้วนะครับนะตอนนี้ โอเคนะครับ ถ้ากล้องสั่นเยอะก็ขออภัยนะครับนะก็อยากให้เห็น จริงๆว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับนะ ปึ๊บผมจะหันกลับนะครับนี่เนินที่เราเดินขึ้นมาครับเมื่อกี้เดินลงมาครับ นะ มีแต่ใบไม้นะครับเห็นไหมครับว่ามันยังสว่างมากเลย เดี๋ยวไปตรงนี้ต่อนะครับ เนี่ยถ้าเราเดินในป่าจริงๆเนี่ยเห็นไหมครับนี่คือระดับที่มัน drop แล้วนะครับ จริงๆผมไม่ใช้แรงขนาดนี้หรอกนะครับผมใช้ต่ำกว่านี้อีก นะ โอเคเห็นไหมครับโอ้แสงดีครับแสงดี เห็นทุกอย่างชัดนะครับสีเหลือง ชอบมากนะครับ เดินลงมาแล้วนะครับ ทุกท่านดูครับความสว่างของเขา มัน drop แล้วนะครับนะความร้อนมีไหมที่หัวมีนิดหน่อยครับนะ นี่ครับลงเนินไปข้างล่างงั้น เป็นระดับ10 เมตรก็มองเห็นทางชัดเจนครับวิ่งได้เลย นะครับ เนี่ยครับ ทัศนวิสัยโอเคมากนะครับ โอเคนะครับเนี่ยเขา drop แล้วครับ drop แล้วประมาณนี้นะครับ runtime graph ก็มีนะแต่จริงๆผมคิดว่ามันจะ drop ลงไปอีกถ้าเกิดแบตเตอรี่เริ่มอ่อนนะครับนะ แต่ก็ถือว่าโอเคครับ สไตล์คาดหัววิ่ง trail ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ จะชอบ drop แสงเพื่อ save พลังงานให้เปิดได้นานๆนะครับ ไปดูโหมดแสงอื่นกันครับทุกท่าน พวกแสงแดงอะไรพวกนี้นะครับขอปิดก่อนนะครับ ปุ๊บนี่ครับแสงแดงนะครับแสงแดงก็ ไม่ได้แรงมากนะครับพอมองเห็นได้ในระยะ3 เมตรนะครับ นะใช้รอบๆเต็นท์ได้อะไรพวกนี้นะครับอ่านหนังสือไม่ใช่อ่านหนังสืออ่านแผนที่อะไรพวกนี้ นะครับ หาของระยะใกล้ไปดูแสงต่อไปครับน้ำเงิน โอ้น้ำเงินนี่มันแรงนะครับน้ำเงินนี่ถือว่าแรงระดับหนึ่ง เหมือนแสงUV เลยนะครับเหมือนแสง UV เลย เนี่ยผมมองเห็นจอมปลวกตรงนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับทาง คือถ้ามีสีสะท้อนแสงพ่นเนี่ยก็จะสะท้อนวาบขึ้นมาเลยนะครับ ไปต่อนะครับแสงเขียว นี่ครับแสงเขียวแสงเขียวนี่ก็คือสบายเลยครับนะ เดินได้ครับตัวนี้ยืนยันว่าเดินได้นะครับเดินได้ ไปตกปลาอะไรพวกนี้แสงเขียวแสงแดงน้ำเงินช่วยได้นะครับนะ บางทีมันส่องไปเงี้ยมันสะท้อนทุ่นนะพวกทุ่นตอนตกปลาอะไรพวกนี้พวกแสงน้ำเงินเนี่ยนะครับนะ ไปต่อครับ ต่อไปก็จะเป็นแดงกระพริบนะครับเห็นไหมครับทุกท่าน มีประโยชน์มากนะครับนะ โอเคนะครับ ผมขอกลับโหมดแสงปกตินะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ กลับมาโหมด spot กับ flood ครับทุกท่านดู เปิดขึ้นมามันวาบเลยนะครับนะสว่างวาบเลย spot กับ flood เนี่ยเวลาเปิดขึ้นมาเนี่ยเขาจะเปิดโหมดแรงสุดเลยนะครับนะ โหมดแรงสุดเลยไม่ใช่โหมดกลางนะครับเป็นการออกแบบระบบ UI ที่แปลกๆนิดนึงนะครับ โดยรวมนะครับก็จากที่ใช้งาน ถ้าจะต้องแก้ไขอะไรก็ ระบบ UI ครับเพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้นเคยกับระบบพวกนี้ นะครับแปลกๆนิดนึงนะครับ แต่ข้อดีคือแสงดีอยู่นะครับแสงดีเป็นคาดหัวแสงเหลืองที่แสงดีแล้วก็ ระบบการหรี่ปรับแสงเนี่ยละเอียดมากหรี่แบบ มันไม่เร็วเกินไปครับเนี่ยผมจะหรี่ให้ดูนะ ปึ๊บค่อยๆลงเห็นไหมครับ แล้วก็ขึ้น ฟืบ นะครับ นี่ขึ้นมาแล้วครับโอเคนะครับนะแต่รู้สึกว่ามันเริ่ม drop นะนิดนึงแต่ว่าโอ้ยังสว่างเยอะครับยังสว่างเยอะ นะครับ โดยรวมเป็นไฟฉายที่ดีครับทุกท่าน ต้องปรับปรุงระบบ UI นะครับแล้วก็ในส่วนของการกันน้ำตัวนี้กันน้ำแค่ IPX5 นะครับนะก็ได้เสียวอยู่นะครับกันฝนได้กันอะไรพวกนี้ได้แต่ว่า ถ้าเป็นไปได้มันต้องไประดับ IP68 อะไรพวกนี้เลยนะครับ IPX8 อะไรพวกนี้นะครับถึงจะดีนะครับนะ โอเคนะครับทุกท่านก็คงมีเท่านี้ครับอ้อในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับนะคงไม่โชว์ตรงนี้นะครับแต่บอกเลยว่าดีเซ็นเซอร์เขาเนี่ยเราโบกมือเนี่ยมันจะ ปิดเปิดไฟฉายได้นะครับตรงนี้ชอบไม่ใช่เปลี่ยนแสงนะครับปิดเปิดไฟนะครับนะ โอเคนะครับทุกท่าน วันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับผม ก็ตัวนี้ไม่ได้แพงมากประมาณ 1,200 1,300 เองนะครับนะเท่าที่เห็นราคาจากเว็บที่สปอนเซอร์ให้ผมมา Flashlight Go นะครับ Flashlight Go นะครับนะ โอเคนะครับวันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับจะได้มีไฟฉายตัวใหม่ๆมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมครับ วันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ